สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ในการ AssTionRock นะครับวันนี้เราจะมา <coughs> แก้ไขนะครับ สอนวิธีการทำแก้วแต่แบบเป็นแบบรีเมคแก้ไขใหม่นะครับสำหรับคนที่แบบเออภาพไม่ชัดไม่เห็นเออผมมาทำให้ใหม่นะฮะโดยขั้นตอนแรกเราจะทำการลบ กล่องเสียงนี้ออกนะครับ เพื่อ เพื่อจะทำการสร้าง กด Shift A ก็ได้นะครับเพื่อการเป็นการสร้างสิ่งวัตถุใหม่คือเราจะสร้าง cylinder มานะครับเพื่อสำหรับการสร้างเป็น ตัวโครงแก้วนะฮะ แล้วก็สร้างมาตัวโครงแก้วหนึ่งโครงเงี้ย แล้ว กดตัวนี้นะฮะ กดเป็น transformation เพื่อปรับความสูงก็ได้นะฮะ สูงของสมมติเราปรับผมไปประมาณนี้ กดแท็บเพื่อเป็นการเข้าสู่ edit mode นะฮะและสามารถทำการปรับเลยก็ได้ ปรับส่วนต่อไปเราจะปรับส่วนฝาแก้วก่อนนะฮะในการกดที่ ไปที่ face select นะฮะ เพื่อเป็นการปรับให้ฝามันเกิดการหนาผมจะทำ จะสร้างให้มันหนาก่อนนะครับ โดยการคลิกขวาที่ บนฝาฮะ ฝาของนี่ แล้วก็ทำการกด E ก่อนนะฮะ เพื่อจะมีจุดๆรอบขึ้นมาอย่างนี้ ก็ทำการกด S เพื่อทำการย่อมา ย่อทำได้อย่างนี้ครับ ก็จะก็จะปรากฏหนาแล้วฮะ ทำการกดตัว Z นะครับ เพื่อเป็นการ ทะลุ ทะลุให้เราเห็นภายใน แล้วกดเรากดตัว E เพื่อลากลงมานะฮะ ใหญ่มากก็ได้ประมาณแค่นี้พอฮะ เนี่ยปึ๊บ ก็จะได้แล้วฮะ นี่ฮะ กดใส่ผิดเนี่ย ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ฮะ ต่อไปจะเป็นวิธีที่ยากนะฮะทำหูแก้ว กดที่ขวานะครับ กดที่ Ctrl R เพื่อเป็นการ สร้างเส้นสำหรับแบ่ง แบ่งช่องนะฮะ ให้หมุนลูกเลื่อนไปสักสามสี่อันนะ เพื่อ สร้าง ช่องออกมานะฮะ แล้วก็มา เห็นไหมครับพอสร้างเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น Edge Secret เลยนะ เพราะมันจะเปลี่ยนเองอัตโนมัติให้เปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมนะ ก็จะกลายเป็นช่องนี้ แค่กดคลิกขวา กดกดชิปแล้วกดคลิกขวาเพื่อเลือกช่องนะฮะ กดค้างนะฮะ เนี่ยสมมติเราได้ช่องนี้ขึ้นมา ก็เปลี่ยนเป็นมุมข้าง กด E นะฮะ ครั้งแรกเป็นทำครั้งแรกก่อนนะฮะ เป็นการแบบที่จับ อันที่สอง เป็นการ สร้างเป็นตัวหูนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ เดี๋ยว กด delete แล้วก็ที่เฟสนะครับ เพื่อ ลบอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Edge Secret นะ เพื่อเป็นการปรับ ให้เป็นคู่ๆไปนะฮะ แล้วก็เป็นสมมติกด ต้องเล็งสายตาดีๆฮะ อันนี้เป็นที่ที่ยากหน่อย กดคลิกขวาที่เป็นสีตรงเส้นนะฮะ แล้วกดชิปค้าง คลิกข้างบน ให้เป็นคู่ๆไง แล้วกด F ฮะ ทั้งนี้ไปเรื่อยๆฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ อาจจะใช้สายตาหน่อยนะฮะ ก็จะทำการเล็งดีๆนะฮะ นะ ยากเว้ย เดี๋ยว โอ้ชิบหายแล้วไม่วางผิด โอเคกับโอเคฮะทำเป็นหนึ่งฮะ ค่าเป็นอย่างนี้แบบมองยากนะฮะ ปรับปรับออกจากเป็น Object Mode นะฮะ Object Mode ก่อน แล้วก็ทำการล่ากมันเข้ามา นี่ฮะ ลากเข้ามาลากเข้ามาฟืบโอเคฮะ แล้วกดเป็น Edit Mode เหมือนเดิม โอเค แล้วก็จะได้นะทำการปึ๊บ นี่ช่องดีๆปึ๊บคือ เป็นนะฮะช่องช่องปึ๊บกด F ก็จะได้โหได้ตัวแก้วนะฮะต่อไปจะเป็นทำการใส่สีและทำการเพิ่มให้มันเนียนขึ้นนะฮะ ไปที่ Add Modify ไปไปที่ Subdivision Surface นะครับ เพื่อเป็นการปรับให้มันเนียนขึ้น กดที่ตัว View นะ เพื่อเป็น สอง ก็จะทำให้เนียนขึ้น ปรับเยอะก็ได้ฮะ แต่เวลาขยับจะกระตุกเห็นไหมอย่างเงี้ย แนะนำให้ปรับสักสาม สองไม่ก็สามพอ ก็ได้สองครับสองปุ๊บปรับสี มาที่เริ่มมาถัดจากปัญแจสองอันนะครับ Type of Active Data to the Display and Edit นะครับ เพื่อเป็นการปรับ สีนั่นเองฮะ แล้วก็มาเพิ่มที่ New นะฮะ แล้วก็เลือกที่ Diffuse นะ เพื่อเป็นการปรับสีตรงนี้ ก็สีน้ำเงินปุ๊บ ก็จะได้นะฮะ ส่วนถ้ามัน smooth ขึ้นอีก คุณก็กด tab กด tab ออกมาปุ๊บ ให้มันออกจาก edit mode นะฮะ หรือว่าคุณคลิกตัวนี้เพื่อออกมาจาก edit mode ก็ได้ แล้วก็เลือกมาที่ Tooth นะฮะ Tooth ตรงเนี้ย แล้วก็มาเลือกที่ smooth นะฮะ ก็จะ smooth อย่างนี้ ก็ได้นะฮะ แค่นี้ฮะ สวยงาม ก็ขอบคุณที่รับชม